วันนี้เราปลูกดอกกุหลาบกันนะคะ ก็มีคนมาช่วยเรานะคะหนึ่งคนนะคะ Hey you
Hi.
แข็งขันมากเลย ได้กี่หลุมแล้วเนี่ย เราปลูกดอกกุหลาบกี่หลุมคะวันนี้
สองหลุมค่ะ
เอาอ่ะไหนดูซิเดี๋ยว stop ก่อน โอ้ได้แล้วนะคะ เอาละเอาขุด ต่อไป
Move out of the way.
ขุดต่อไปนะคะ อันนี้นะคะก็มีคนเอาดอกกุหลาบมาให้เราตอนเราย้ายบ้านนะคะ ก็เอามาให้หนึ่งกระถางนะคะ เราก็เลยแยกปลูกเป็นสองกระถางเอ้ยสองหลุมนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นหนึ่งหลุมนะคะนี่เขาก็ขุดหลุมให้เหมือนกันนะคะ นี่อ่าสวยมากเลยนะคะ โอ้ดูสิคะเสียงเสียงขุดหลุมนะคะ อันนี้ดอกกุหลาบนะคะ สวยๆ <laughs> เราก็เริ่ม plan ที่จะอ่าปลูกต้นไม้กันแล้วนะคะ ตอนนี้ไหน
ทุกคนออกมาเป็นอย่างนี้เลย
โอ้อยู่เก่งมากนะคะ แข็งแรงมากค่ะเนี่ยค่ะเขาชอบเวลาเลิกเรียนมาเขาจะชอบช่วยคุณแม่อย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากุหลาบของเราจะโตหรืออ่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ติดตามกันได้อันนี้หลุมที่สองนะคะ นี่ เดี๋ยวขอไปช่วยเด็กขุดหลุมปลูกกุหลาบก่อนนะคะ โอ้ย my god ปลูกเสร็จแล้วนะคะสองหลุมวันนี้นะคะเอารถหลุมแรก
หลุมที่หนึ่ง
อ่ะฮะอ๋อพอแล้วลูกอ่ะไปหลุมที่สอง
หลุมที่สอง หรือว่าหลุมสุดท้ายนั่นเอง
เย้โอ้สวยมากเลยมายาโอ้ beautiful
Yep. And around it a little bit.
อ่ะฮะเนี่ยสนุกเลยนะคะ
Around it a little bit.
โอเคค่ะ
And up.
เดี๋ยวเรามาดูผลกันเฮ้ย พอแล้ว
<laughs>